สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้กับลุงก็กลับมาดูความเรียบร้อยที่ไร่องุ่นใกล้บ้านนะคะ ทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นพันธุ์กามาเร่ค่ะ ทุกคนก็ ถือวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ป้าดอกไม้มาอัปเดต การเจริญเติบโตแบบเต็มที่ของกามาเร่นะคะ ทุกคนเพราะว่าในวันตัดองุ่นป้าดอกไม้จะไม่ได้มาตัดที่นี่นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านลูกชายก็จะเป็นหน้าที่ของเขาลูกกับลูกๆนะคะ ทุกคนพวกป้าดอกไม้กับลุงก็จะไปที่โดเรนาค่ะ ป้าดอกไม้ก็เสียดายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าองุ่นที่นี่สวยงามมากค่ะ ทุกคนดูค่ะ ดอกไม้จะพาชมความงามของกามาเร่นะคะ ทุกคนนี่ก็คือเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็สีของเขาก็จะเข้มอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนสำหรับองุ่นพันธุ์นี้ก็คือทำไวน์แดงค่ะ ชื่อกามาเร่ค่ะทุกคน ก็ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับกามาเร่ปีนี้ค่ะทุกคน สวยงามค่ะ ไปสำรวจความงามไปดูแถวอื่นมั่งค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง โอ้โห ได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วก็สีเข้มเจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ ก็มีบ้างนะคะที่ว่ามีแมลงมีตัวผึ้งตัวต่อเขามาเจาะกินน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เสียหายเยอะอะไรค่ะทุกคน โซนนี้ก็อยู่ใกล้บ้านลูกสะใภ้นะคะ แล้วก็เขาจะไม่โดนพายุลูกเห็บเยอะค่ะ โซนนี้ทุกคนดูค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เราควรทำเรามาตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ ทุกคนก็คือขั้นตอนเก็บเกี่ยวอ่ะคือมันมีความแบบความสุขทางใจอะค่ะ มันเป็นความชอบอะเนาะคนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะทุกคนแต่ว่าสำหรับพวกป้าดอกไม้ก็คือลุงนั่นแหละค่ะ ตัวหลักๆก็คือเป็นงานอดิเรกของแก ป้าดอกไม้ช่วยแกทำทุกปีแบบชอบค่ะ ชอบที่จะเห็นเขาเจริญเติบโต ออกลูกออกผลมาให้เราได้ชื่นชมค่ะ ส่วนไวน์ <laughs> แดงของกามาเร่นี่ก็อร่อยใช้ได้ค่ะ ทุกคนรสชาติอร่อยใช้ได้จริงๆค่ะ ดูแถวนี้กันบ้างทุกคน โอ้โห สุดยอดค่ะ ดกมาก สีสันสวยมากเข้มมากค่ะทุกคนสุดยอดเลยค่ะ ปีนี้ โอ้ย เสียดายป้าดอกไม้ ป้าดอกไม้ต้องไปที่ไร่องุ่นใหญ่ค่ะ ที่โดเรนาค่ะ เพราะว่าต้องเตรียมอาหารเช้า เตรียมพวกชากาแฟไว้ต้อนรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาช่วยตัดองุ่นนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราตัดองุ่นวันเดียวกันค่ะ ก็เลยปลีกตัวมาไม่ได้เลย จริงๆป้าดอกไม้ชอบมากค่ะ ตัดองุ่นโซนนี้ทุกคนแต่ก่อนนะไม่ได้ทุกปีค่ะ ปีก่อนๆโน้นอ่ะป้าดอกไม้ก็มาตัดกับหลานๆนะคะ เพราะว่ามันจะตัดคนละวันกันค่ะ เราก็เลยมีโอกาสได้มาโอ้ยป้าดอกไม้เสียดาย ถ้าเกิดจะมาตัดที่นี่ก็จะไม่มี ก็จะขาดการดูแลสำหรับอาหารเช้านะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันกับลุงแล้วก็น้องสาวของแกค่ะทุกคน โอ้ว้าว ชื่นใจทุกคนชื่นใจมากค่ะ ดูสิสีเข้มข้นมาก แฮปปี้มากค่ะทุกคนพอเห็นผลผลิตแบบนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีค่ะโซนนี้ทุกคน พวกป้าดอกไม้ตอนเช้าก็มาทำความสะอาดนิดหน่อยค่ะ ก็มาตัดวัชพืช แต่ก็ไม่มีเยอะค่ะ มีไม่เยอะเราก็ใช้กรรไกรตัดกับลุงก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าจะไม่รกเหมือนที่โดเรนานะคะทุกคน โอ้โหทุกคนดูสิ เสียดายเสียดายค่ะ เราตัดองุ่นวันเดียวกันป้าดอกไม้ก็เลยพลาดโอกาสที่จะมาตัด ที่จะมาเก็บองุ่นที่นี่ค่ะทุกคนเสียใจด้วยนะคะ <laughs> มาไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเราตัดองุ่นวันเดียวกัน ก็ช่วงหลังป้าดอกไม้เห็น FC ของป้าบอกว่า ป้าอย่าลืมทำคลิปวันเก็บองุ่นนะคะอะไรอย่างเงี้ย ป้าดอกไม้ก็ตั้งใจที่จะมาทำคลิปการเก็บองุ่นที่นี่นะคะ ทุกคนแต่ว่าต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าเราตัดองุ่นวันเดียวกัน ถ้าเกิดว่าป้าดอกไม้มาที่นี่ ก็จะไม่มีคนช่วยลุงกับน้องสาวเตรียมอาหารที่โน่นนะคะ จัดเตรียมอาหารเช้าอะค่ะ ทุกคนก็เสียใจนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เพราะว่าที่โรงงานผลิตไวน์นะคะ เขาจะกำหนดวันให้พวกเราว่า พวกเราต้องตัดองุ่นส่งเข้าโรงงานวันไหนอะค่ะ โรงงานผลิตไวน์นะคะ ทุกคนซึ่งก็เขากำหนดให้วันเดียวกัน เราก็ต้องตัดให้เสร็จในวันเดียวกันค่ะสำหรับไร่องุ่นที่ครอบครัวของเรานะคะ ทุกคน ดูสิ สวยงามมากค่ะทุกคน สีเข้มมากค่ะ สุดยอดค่ะ โตเต็มที่แล้วโอ้ยมีความสุขค่ะ ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก ถึงแม้ว่าโซนนี้จะเป็นโซนเล็กๆนะคะ400 กว่าต้นนี่แหละค่ะ ถ้าป้าดอกไม้นับไม่ผิดนะคะ ไม่ถึง500เพราะว่าพวกเราก็รื้อออกไปเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไว้รอปลูกใหม่ค่ะ ทุกคน จริงๆเลย ดูตรงนี้กันบ้างค่ะ เป็นไงบ้างโซนนี้ ก็มีบ้างที่แมลงเข้ามา ที่พวกแมลงพวกผึ้งมาเจาะกินน้ำหวานนะคะ อย่างเช่น ตรงนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เหลือเยอะค่ะ เหลือเยอะทุกคน <laughs> เหลือเยอะ พาทุกคนเดินชมนะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะองุ่นพันธุ์นี้ชื่ออะไร <laughs> ตรงนี้เขาก็จะเหี่ยว เขาก็จะตายอะค่ะ คงจะโดน น่าจะเป็นที่กิ่งอะค่ะ โดนแบบเหมือนกิ่งเขาหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าสูญเสียน้อยค่ะ โซนนี้ happy ค่ะ ทุกคน happy ค่ะ แสงแดดสะท้อนนะ <laughs> เอา เริ่มต้นตรงนี้แล้วกันค่ะ ให้ทุกคนดูแบบนี้ค่ะ <laughs> เห็นไหม พวกป้าก็มาตัดวัชพืชนิดๆหน่อยๆค่ะ ที่เขาขึ้นมาสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เยอะค่ะ โซนนี้ก็สะอาดค่ะทุกคน ป้าดอกไม้จะชอบสีของพวกพีโนกามาเร่นะคะ แบบสีเขาจะเข้ม เขาจะดำแบบเข้มอะค่ะ ทำไวน์แดงอย่างเงี้ยแบบโอ้โห สีสันเขาแบบเข้มข้นมากค่ะทุกคน ตรงโน้นกันบ้าง เดี๋ยวป้าดอกไม้จะพาทุกคนนะ หาดูต้นที่แบบเขาดกๆแล้วก็แบบ ทุกคนดูค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นเดียวเขาก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปเยอะ ตอนที่พวกป้าดอกไม้คัดกิ่งก็จะเหลือไว้ต้นละประมาณ 3-4 กิ่งค่ะ แล้วเขาก็จะออกดอกออกมาเป็นช่ออย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเราก็จะคัดอีกที ก็จะให้เหลือประมาณกิ่งละ เนี่ยค่ะ กิ่งนี้ให้เหลือ3ช่อค่ะ 1 2 แล้วก็3ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บางทีก็2ค่ะ ทุกคนไม่เกินนี้ค่ะ ไม่เกินนี้ค่ะ ทุกคน ถ้ามันปริมาณเยอะอะทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมคะ แบบมันปริมาณเยอะแล้วคุณภาพไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็นี่ก็คือการเรียนรู้ของป้าดอกไม้จากลุงนะคะ ลุงก็จะอธิบายให้ฟัง ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นไหม โอ้ ป้าดอกไม้คิดว่าพวกหลานๆเนี่ยคงสนุกน่าดูเลยเนี่ย วันเสาร์เนี่ยตัดองุ่น เพราะว่าเขาไม่ได้สูญเสียเยอะ เขาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วมันสนุกอะค่ะ มาดูมาคอยทำความสะอาดเอาที่แบบบางลูกเขาเละเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาโดนพายุลูกเห็บอะค่ะ มันจะแบบเป็นเหมือนมันมีเน่ามีอะไรด้วยค่ะ มันก็ไม่ค่อยสนุกในการตัด แต่ว่านี่ก็คือ โอ้โห เต็มที่เลยเนี่ย ทุกคนไม่ต้องอะไรเลยตัดลงกล้าแบบสนุกสนานกันใหญ่เลยเนี่ย เด็กๆ โอ้โห ดู เหมือนกันหมดเลยค่ะโซนนี้ โอ้ยทุกคน <laughs> มาเห็นแล้วก็มีความสุขนะคะ มันก็เป็นความชอบแต่ละบุคคลนะคะ <laughs> คนทำอะไรก็ชอบสิ่งนั้นค่ะ ส่วนพวกป้าก็นี่แหละค่ะ ป้าก็ดอกไม้ก็ชอบนะคะ ชอบที่เวลาเห็นผลผลิตเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขเนาะทุกคนเห็นไหมคะ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย แต่เสียดายค่ะ ป้าดอกไม้ไม่ได้มาตัด ก็อย่างที่บอกว่าป้าดอกไม้ไม่ได้มาตัดที่นี่ แล้วก็คงไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไงป้าดอกไม้ก็คงทำคลิปที่โน่นแหละค่ะ ที่ไร่องุ่นใหญ่โดเรน่าค่ะ ทุกคน ก็ถือว่าวันนี้ป้าดอกไม้ก็มาอัปเดตไร่องุ่นใกล้บ้านเป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วกันค่ะ ก็คือไม่ได้ตัดแต่ว่ามาอัปเดตให้ทุกคนดูการเจริญเติบโตขององุ่นพันธุ์กามาเร่นะคะ ที่ไร่เล็กๆของพวกเราที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านเองค่ะ ทุกคนเดินมาก็ถึงค่ะ ดูค่ะ เอาอีกสักหน่อยค่ะทุกคน รสชาติก็เปรี้ยวหวานนะคะ ทุกคนก็มีเมล็ดค่ะ มีเมล็ด ซึ่งก็จะผลิตไวน์แดงนะคะได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจสำหรับปีนี้นะคะ ซึ่งโซนนี้ก็ไม่ได้เจอผลกระทบจากพายุลูกเห็บนะคะสำหรับคลิปนี้ ป้าดอกไม้ก็จะขอลาทุกคนไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน